สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝนตกทั้งหิมะตก <coughs> ออกไปไสก็บ่ได้ แต่ว่าก็สิได้ออกย่างออกไปย่างหมาอยู่จ้ะพี่น้อง ฝนตกหิมะ ว่ามันหิมะดอกเป็นก้อนน้อยๆ เขาเอิ้น hailstone นะ ตกลงมา ผักก็ยังไม่ได้ออกข้างนอกเลย ประเทศสกอตแลนด์เดือนนี้ก็ยังหนาวอยู่พี่น้อง เตรียม ดูข้าวโพด โอ้ย ดูข้าวโพด มันคือจ่อยคือจั่ง บ่มาคือบ่คือคนปลูกแหน่ มันคือจ่อยมาหุ่นดีแท้ข้าวโพดข้าวโพดข่อยแหมพี่น้อง <laughs> แต่อยากหัว อันนี้ก็ ใบคือเหี่ยวลงแล้วเนี่ย แห้งติ โอ้ย เดี๋ยวหาน้ำ หาน้ำมาหดกัน ขวดน้ำ ขวดนม เอาไว้กรอกน้ำฝน กรอกน้ำฝนเนี่ย กรอกน้ำฝนไว้ถ้ารดผัก หม้องปลูกผัก สวนผักสารพัดอย่างพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดูสิเนี่ย เป็นยังไง เดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางให้ก่อน จะโตไหมลูก นี่ก็กำลังสิปลงแหนง โหระพา อันนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว ตัดออกให้แล้ว ให้ปลงแหนงใหม่ ให้ปลงยอดใหม่ มันจะเอาขี้ไก่มาใส่บัดนี้ เอาปุ๋ยมาใส่ ใช่อันเดียวกันไหมเนี่ย นี่ก็หม่องหนึ่ง พริก ออกไปไหนก็ยังไม่ได้ เพลี้ยกินเบิดพี่น้อง นี่ก็มะเขือยาว <coughs> แข้งขม เออ ผักกาดหญ้าพี่น้อง ต้อง หอมห่วยห่วยอยู่ ผักกาดหญ้า อันนี้มะยมเพิ่งขึ้นค่ะมะยม นี่กะเพรา นี่ก็อัน อ่า ผักขาผักขา สิเอ่ยชื่อก็ลืมชื่อละ โอ้ยใบกระเหลือง เด็ดใบเหลืองออกก่อน อันนี้ฟักไต้หวัน บักฮุง จะป่งยอดให้ไหมเนี่ย เออ ฟักไต้หวัน จะเปลี่ยนกระถางให้ฟักไต้หวันก่อนนะ ให้มีดินก่อน ดินข้อยก็ยังบ่ทันมี สิมาปลูกอันนี้ก็บ่ทันมีอยู่ เดี๋ยวไปเอาดิน หาอ่างมาปลูก บัวอยู่พี่น้อง อันนี้กระแยงกระแยงกระแยง กระแยง กระแยงต้องมักน้ำแฉะๆให้แฉะๆจักหน่อย นี่ก็กระแยงค่ะ เมื่อวานบ่ได้หดน้ำมึงเนี่ยเหี่ยว ยังบ่ทันได้ฟื้นโตคืนมาเลย อย่าน้อยใจนะลูก มันเพลี้ยกินใบ โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด ใครมีวิธีฆ่าเพลี้ยบอกหน่อยนะคะ นี่ก็แตง แตง แตงไทย เอาละ sample กัน sample กันแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้องเนาะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อ กดติดติดตามกันในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ